ดนีได้แน่ตั้งนโมสามจบแล้วท่องตามนี้สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎเรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ คาถาปลดหนี้สวดด้วยความศรัทธ,ธาปาฏิหารเกิดในสมัยปัจจุบันในยุคข้าวยากหมากแพงเช่นนี้ใครที่อยู่ได้โดยไม่มีหนี้นับว่าโชคดีมากเพราะเราเราท่านท่นที่ใช้ใจ่ายกันแบบเดือนชนเดือนหรือบางท่านก็มีค่าใช้จ่ายในครอบครัวซึ่งบางทีก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาใช้ให้เงินไม่ขาดมือหรือแม้แต่นักธุรกิจระดับร้อยล้าน ก็ออยังต้องมีหนี่ที่ยังต้องคอยไปสะสางเนื่องจากเพราะเราทุกคนทุกวันนี้เคยมีหนี่หรือว่านี่กรรมมาตั้งแต่อดีตทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนาพอมาในชาตินี้จึงปรากฏว่าเกือบทุกคนที่ต้องเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์สินไปโดยไม่ได้กลับคืนมาเช่น มีผู้มาขอยี่มเงินไปแล้วไม่เอามาคืนโดนลักทรัพย์โดนอุบัติเหตุในทรัพย์สินทุกชนิดเสียหายบางคนขายของโดยสินเชื่อแล้วยังไม่ได้เงินบางคนโดนโกงในเรื่องต่างๆเป็นต้นและเกือบทุกคนทำบุญทำทานถวายพระมากมายแต่ไม่เคยคิดที่จะนำเงินที่มีมาใช้หนี้เก่า ที่ติดค้างมาตั้งแต่อดีตชาติเจ้ากรรมนี้จึงมาทวงคืนตามเวลาและจังหวะที่เหมาะสมของเขาจึงเกิดเรื่องขึ้นว่าทำไมเราเป็นคนถือศีลทำทานแล้วยังมีเหตุการณ์โกงมีศีลเกิดขึ้นไม่เว้นเลยฉะนั้นเพื่อเป็นการปลดหนี้กรรมและได้ขออาหสิกีกรมต่อเจ้ากรรมในเวรดังกล่าวเสียแต่บัดนี้ เพื่อความเป็นมงคลแก่ตนเองครอบครัวและสะกุลวันนี้เราจะนำเสนอคาถาให้กับทุกท่านได้ลองไปนำสวดดูด,ด้วยใจศรัทธาคาถาบริกรรมเพื่อปรดนี้ต่อเจ้ากรรมนายเวรตั้งน้โม่สามจบแล้วกล่าวว่าท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ติดนี่ท่านเท่าใดเวลาใด ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติทั้งโดยเจตนาและไม่เจตนาข้าพเจ้าขอปวารณาว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะขอทยอยใช้นี่ขืนให้ทุกบาททุกสตางค์จนกว่าจะหมดและขออโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าเพื่อความสุขความเจริญของข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเธินจากนั้นนั่งบริกรรมโดยถือเหรียญหนึ่งบาทไว้ในมือ เสร็จแล้วเอาเหรียญหย่อนใส่กระปุกหรือถ้วยไว้ทุกวันทุกวันจนครบสีเดือนแล้วเอาเหรียญทั้งหมดไปทำบุญทำทานห้ามนำไปซื้อของกลับมาใช้ให้ท่านทำตอนเช้าก่อนที่จะใช้เงินต่างๆในทุกๆวันพระศรีวลีพระอารารานแห่งโชคลาภพระศรีวลีเถระในความเชื่อของคนไทยท่านผู้ฟังรับ เนื่องจากพระศิววรีเทราเป็นพระอาหารหันต์ที่ได้รับการยกย่องเป็นเอกทักษะผู้เลิศในทางผู้มีลามากคนไทยเชื่อว่าผู้ใดได้บูชาพระศิววรีเทระจะได้รับโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาซึ่งคนไทยก็เชื่ออีกว่าเคยมีผู้หนึ่งเคยได้รับมาแล้วในสมัยพุทธกาลก็คือมีหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเกิดในตระกูลพ่อค้ามีนามว่าสุภาวดี นางได้เลื่อมใสศรัทธาพระพุทธศาสนาและนับถือพระศิวลีเถระเป็นอย่างยิ่งเมื่อแม่นางได้ฟังธรรมจนลึกซึ้งพระศิวลีก็ให้ศีลและให้ผรนว่าจงเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินเงินทองจากการค้าขายเงินทองไหลมาเทมาสมความมุ่งมา่นปรารถนาด้วยเถิดหลังจากที่นางสุภาวดีได้รับผ่อนจากพระศิวลีเถระแล้ว ไม่ว่านางและผู้เป็นปิดามารดาจะไปค้าขายที่ใดก็จะขายดีเป็นเทน้ําเทท่ามีแต่กำไรหลั่งไหลเข้ามาในทุกครั้งไปในสมัยพุทธกาลคราใดที่พระพุทธเจ้าจะนําคณะสงฆ์ออกเผยแพร่ธรรมในถิ่นกันดารพระองค์จะโปรดให้พระศิวะเหลียร่วมไปกับคณะของพระองค์ด้วยและตลอดเส้นทางที่พระพุทธเจ้า พร้อมด้วยคณะสงฆ์ผ่านไปจะพบว่ามีผู้ทำบุญถวายปัจจัยอย่างไม่ขาดทั้งพัตตาหารและที่พักอาศัยแม้จะออกเผยแพร่ธรรมในดินแดนห่างไกลอยากไร้แห้งแลง้งกันดันเพียงใดก็ตามด้วยบุญบารมีขององค์พระศรีวลีนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะตัวท่านเองแต่ยังได้เผื่อแผ่ไปยังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมทั้งทรงสาวกท่านอื่นๆให้ได้รับปัจจัยอย่างทั่วถึงด้วยเหตุน,นี้พระพุทธองค์จึงทรงประกาศให้ปรากฏในหมู่พุทธบริษัทตรัสยกย่องในตำแหน่งเอกตัทคะผู้เป็นเลิศว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้มีลาภมากจึงเป็นที่มาของความศรัทธาที่ว่าท่านทรงเป็นพระภิกษุสงแห่งโชคลาภและความสมบูรณ์มั่งคั่งที่ไม่เคยขาด และความศรัทธานี้ก็ยังปรากฏเด่นชัดสืบทอดมาจนปัจจุบันนี้หากผู้ใดบูชาพระศิวลีอย่างถูกต้องก็จะพบความร่ำรวยอย่างรวดเร็วและมีกินมีใช้ไม่ขาดเคล็ดลับวิธีการบูชาพระศิวลีต้องเริ่มจากการมั่นบริจาคทานในที่ที่ยากลำบากคือหัวใจของการบูชาพระศิวลีให้ผลดี เพราะในอดีตทุกๆชาติที่ผ่านมาพระศิววีท่านจะทำบุญด้วยศรัทธาที่เต็มเปี่ยมทำบุญด้วยศรัทธาเต็มร้อยแม้ว่าของที่ทำบุญจะราคาไม่แพงแต่ก็เป็นการถวายที่ทรงคุณค่าเพราะเป็นการให้ในสิ่งที่ผู้รับต้องการดุดการให้น้ำในทะเลทรายดุดการให้อาหารในยามหิวดังนั้นพุทธิต้องการที่จะให้พระศิววรีท่านช่วย ควรจะบริจาคฐานให้สิ่งของผู้ยากไร้มากๆท่านจะได้อน,นิสงบุญมากและต้องอุทิศบุญนั้นส่งไปให้พระศีวลีทุกครั้งเป็นการเปิดบุญและเชื่อมบุญกันกับท่านเพื่อให้ท่านรู้จักเราและรับรู้ความต้องการของเราได้การบูชาพระศิวลีนั้นให้บูชาด้วยเครื่องบูชาดังนี้น้ำพึง่งผลไม้สด ดอกไม้ขาวหรือดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมหรือดอกบัวทุกชนิดอย่างละเจ็ดดอกน้ำสะอาดหนึ่งแก้วโดยลอยดอกมาริไว้บนน้ำเคล็ดโบราณน,นั้นกล่าวไว้ว่าการถวายผล,ลไม้สดและน้ำพึง่งควรถวายในวันพระฤหัสบดีส่วนวันเสาร์ควรถวายอาหารจากทะเลหรืออาหารที่ปรุงจากต้นบัวแล้วอธิษฐานจิตขอให้โชคสำเร็จสมหวัง และเมื่อท่านได้โชคได้ลาบสมหวังดังใจแล้วจะต้องทำบุญเลี้ยงหรือถวายสังฆทานเพื่อเป็นการต่อโชคลาภให้มาไม่ขาดสายเมื่อเตรียมของบูชาแล้วก็สำรวมกายและใจให้สงบจากนั้นจึงถวายของบูชาและสวดคาถาบูชาพระศิวลัลีจากนั้นจึงอธิษฐานและขอบผ่อนตามปรารถนาะการถวายของบูชาหรืออามิสบูชานั้น แม้จะเป็นเครื่องระลึกก็ที่ดีให้เราได้บูชาคุณงามความดีของท่านแต่พระศิวลีท่านเป็นพระอระหันต์ที่ปราศจากกิเลสแล้วไม่ได้ยึดติดกับสิ่งของเครื่องบูชาแต่อย่างใดดังนั้นวิธีบูชาที่แท้จริงอีกอย่างหนึ่งที่เราควรเน้นนั้นคือการปฏิบัติบูบชาทั้งทานศีลภาวนาซึ่งเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่ง และสามารถทำได้ทุกคนโดยไม่จําเป็นต้องใช้เงินมากแต่อย่างใดก่อนอื่นให้จุดธูปสามดอกและเทียนบูชาหนึ่งเล่มแล้วสวดคาถาบูชาดังนี้ให้ตั้งน้โมสามจมบแล้วสวดคาถาพระศิวลีว่าศิวลีจะมหาเถรูเทวตานะรรปูชิโตโสรโหสัจยาทิมหิ อะหังหวันถามิตังสัทธาสีวลีจะมหาเทโรยักขาเทวาพิปูชิตโตโสระหูปัจจยาทิมิอะหังหวันถามิตังสัทธาสีวลีเทระคุหนังเอตังโสธิลาพันเพราะวันตุเมคาถาหัวใจพระสีวลีสวดว่าณชาลีติเชื่อว่า จะทำให้เกิดโชคลาภร่ํารวยในการค้าขายสะดวกในเรื่องธุรกิจติดต่อศัตรูหมู่มานที่มุ่งร้ายจะกลับกลายเป็นมิตรเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตตลอดไปการสวดพระคาถาศีวลีประจําวันถ้าสวดได้ทุกวันจนครบทั้งเจวันก็จะยิ่งดีแต่ถ้าท่านจะขอลาบเป็นพิเศษอาทิจะติดต่อธุรกิจสำคัญสำคัญในวันใดวันหนึ่ง ก็สวดคาถาบูชาพระศิวลีนำก่อนหลังจากนั้นจึงสวดคาถาขอลาพระศิวลีประจำวันตามกำลังวันในวันนั้นๆเวลาไปติดต่อธุรกิจหรือกำลังค้าขายอยู่ให้ภาวนาหัวใจไว้ในใจตลอดเวลาว่าณชาลีติประสิทธิลาภาถ้าจะให้ดีคนเสกน้ำก่อนล้างหน้า หรือสวดก่อนนอนทุกคืนตามกำลังวันให้ตั้งใจอธิษฐานขอให้เป็นน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ตามจิตปรารถนาจะเป็นเมตตามหานิยมทางทำราชการดีนักค้าขายก็ดีให้อาราธนาน้ำน้ำมนต์ประพรมของจะขายง่ายทางลาบต่างๆช่วยให้าราศีที่เศร้าหมองผ่องใสได้ นอกจากนั้นยังปัดเป่าเคราะห์โศโรคภัยคุ้มครองพยานอันตรายต่างๆและป้องกันศัตรูทั้งปวงครับก็บหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยสุดท้ายนี้ครูกฎเองก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาอำนวยเวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ